ทุกคนเลือดใหม่ๆเลยนะยิ่งกินนี่นะดูน,นะึงเลือดทุกคนทักทายสบายดีผมแม่พี่น้องและกาสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเบิร์ตสกูลทุกคนยินดี้ตอนรับเขกาชูซองบาบอนในยามแรงๆทุกคนเลย ก็พากันออกไปหารัดแรงนะมอน,นี่เฮากะได้ออกมาหารัดแรงกับชิ้นงานมากับน้องจิรอเะยกัน้องท่องเป็นสองคนมอน,นี้กะเฮากะออกมามาจอบเบิงกลมให้นะเดี๋ยวสิไปพาไปเบิงกลมาให้แล้วกัไปจอบเบิงคุ้มขี่เห็นพร้อมนะคุ้มที่ว่าเห็นขี่ใช่นะ มึงทุกคนขี่เห็นนะจนชิเต็มคุ้มเลยในคลิปก่อนๆเนี่ยเข้ามารอบก่อนนี่พ่อมันมาขี่นะมันหาก็เริ่มมาขี่แต่วันนี้มันเริ่มขี่หลายเติบ์เลยมึงเทื่อเมือแรงเขาสีได้มาเผาทุกคนเลยเดี๋ยวเขาเมื่อบอกทีมงานก่อนนะเมื่อกี้นี่ก็เข้ามาจอบคุ้มให้กับพ่อไก่แต่ว่าบได้ยิ่งนะมันตื่นแล้วก็มันเห็นมันเห็นแล้วก็มันตื่นนะมันก็เลยบินไป คทุกนตอนนี้ก็รอไปรอมากกับมาฮอตแคมคือเกาชวนนั้นเขาพาเนตรหือว่าครอบครัวเป็นจะเป็นลงลงไปหาหาป่านะก็ได้รลาเติบอยู่ได้มปดนปลาเลนี่โอแต่ว่ามีเต่านํำได้ได้เต่ามาตัวหนึ่ง,งเต่ากันนะ แต่วันลยเติมน้ำปาลาอกแต่บมมีปลาใหญ่เนอะปลานาคอนนะได้แต่ซำนี่เอา้าเตาช่องตอโตออนะตัวน้อยกับตัวใหญ่ตัวน้อยกับตัวใหญ่อีกอันนี้ก็ <c oughs> กเอามือเลี้ยงแล้วนี่จะ <c oughs> เกินนะเ <c oughs> ออ <c oughs> แต่วาลายนะป่านโโยยีู่้ยเฮ้ยเฮ้ยเต่าอีกสองตัวเดี๋ยวรอทารอทาทีมงานแต่ละคนมานะกว่าไพชิมานยังเนี่ยชวนเล่าโบมานทุกคนเลยก็ไปเจอไก่แล้วก็เจอบอลเห็นมันขี่เดี๋ยวมื่อแรงชิดเส้อเบาไก่เพิ่นไปนอนเผากะเดี๋ยวไปติดตามเหมือนกันน่าจะมานอยู่คนมันมาขี่อยู่คู่มือคู่ขึ้นเลยนะเดี๋ยวไปนอนเผาจนแจ้งเลยมันเนี่ย พอต่มาฮอดปลาแล้วก็เอ้ยมาแต่ปลาแล้วก็อยากเข่าเลยได้ทุกคนทีมงานเพิ่นมาแต่ห้าปลาเด็กเจ้าลามล้มปลามาแหลมเลยแหละก่อยปลาแล้วก็ลามปลามามากินเขาน้าํากันทุกคนเลยบนนี้กาพาแนนกับมาแล้วทุกคนเลยก็ชิได้พากันไปเผาบนที่เฮ้าให้เบิง์นบนนั้นเห็นมันมาขี่ฮันหลถทาบอไกลย,ยังบบมาทาับปน,นีนะ กาสจได้ผาผาแนียนไปถัดไปกไปสองคนะไปเบิ้ลกันเลยทุกคนว่าสิมานบ่ไหนี่เพิ่นว่าทแม่นพ่อเห็นขี่เลยไปไปเฝ้ามันมันจะมาขี่อยู่ในจุดเก่าแต่มันขี่ใกล้ชิเต็มเลยได้อีกประมาณสองสามขึ้นก็เต็มเลยมันขี่นะถือว่าเอาอู่เอายังไปได้บ่เนี่ยได้ไปรอบแรกนี่บุพเพอยังเลยวะใกล้เต็มเลยมันเฮามาไว้เออ เออบัดดี้เปิดเสียงบัดดี้เนนจรงนิงเด่ิจิงอืมเนาะเราเฝ้ไปเตเวนบ่มันมันข่า้าเตเวนบ่ทำมันมาขี่นะนนเออประมาณประมาณคำคำเพื่อนว่าเฮ่าน้ำบบเคยไปเฝ้าจักเถื่อนอกอออแต่ว่าพานเนีเพื่อนว่าจากประสบการณ์ที่เคยไปเฝ้าไปได้มากนะเพื่อนว่าถ้าพ่อคุมมันขี่และมันจะมาขี่ในจุดเก่านะ และมันจะเข้ามาในช่วงหัวคำ่ำประมาณหกเจ็ดโมงถึงเที่ยงคืนเลยก็ทามันบกเข่ากัจะบกเข่าเลยกัะจะเป็นมือใหม่ที่มันจะเข้ามาอีกนะอ่ะไปเบิ่งตรงกันทุกคนว่าสชีพบชีพ่อคือว่าอยู่บ่แต่้ามันบกเข่ามือนีก็เป็นมือนาแต่ว่ามันมาขี่นาะขี่ขู่มือนะเบิงนะ่งเอามาได้ไดยังมาเอาอออมาโชว์เลย นนี้ได้ไปนะนี่บอจะถือไปรถดนี่ต้าคงแทบันเองโอ้ยอันนี้ก็คงแท้โออ่อนแม่ละนี่อ่อนอนแม่ละเยวได้หอขี่ไปบ้างข้นเนียวขันเนียวอัเนี้ยวอ้เนี้ไเฝ้าเห็นขี่ ชี้ไปเผากันในพานเพื่เจอที่ขี่บอลฮาวเวอร์เอออันนี้ได้เต็มตัวขี่ยังหรือมันบม่ดูขี้เห็นเด้อ๋อเห็นเห็นขี่เห็นมันต้องมีอันน่ะซากหนูขนหนูขี่ใช้คุ้มอะไรชีเต็มเลยขั้นโปรไบท์เนี่ยมันชีเต็มก่อนเลยเด้อมัเห็นแลมันใหญ่ได้มันเต็มแล้วมันชี้ใหญ่ขั้นคั้นเห็นเนี่ยเวลามันไปปุ๊บแล้วมันจะขี้อ๋อขี้เต็มคูลร์ตไป เดียวสิหาบอลผู้อูก่อนนะมันเนี่ยนะผ่านเน็ตไปจะขึ้นโคกเนี่ยจนเฮาสิไปขึ้นโคกนั้นนะเด็ดตอนนี้เราผู้อูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวนางดักก่อนผ่านเน็ก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้ได้ยินเสียงเห็นมันห้องอยู่นะนะเสียงเห็นมันห้องนะ กเวลาประมาณแปดโมงครึ่งนะก็กพากันการเลาอเมือนะเว่าในผ่านปัญยากิินเขาเลยทุกคนเลยกูขี้มันยน,นะ,ะทุกคนถือนนะ่ว่าเง่ได้กับกบ่ยหองาการล้กูี่เลยเม้นให้นะขีนี่ก็ไปเดี๋ยวาจิพากันหาการล้อมือ

ไปเผาเห็นกะจากมันจิมาตอนไหนเมื่อยเลยเยอะเข่าให้นี่เข่านทุกคนชิวงมันเย็นฮ่องเย็ดเนี่ยนี่ได้มาเนี้ยนี่ยามเศร้าๆทุกคนเลยมาหาเลาะหาหนิงกับปู่พ่อเนี่ยนี่นกตัวหนึ่งขนาด บึงเลือดทุกคนมึงโอ้ย,อย,อยตกลงมาหากตกจนดินนะนิ่งอยู่ในกองไม้มันข้างเลยมันหากตกลง มือนี้ก็เป็นมือสุดท้ายที่เราจะอยู่ปลาแล้วทุกคนเนี่คือว่าไปหาลัดเส้ามือนี้กับโบโบค่อยมันไปเลยแปละเดี๋ยวสิเลาะไปใส่ก้งไ้ต้นน้ำเบินนะ่งนะมือนี้มือนี้แย่งสิ้นเบาไก่ไปแล้วมือนี้ได้นกน้อย Mặc mi chẳng bạn nhìn ta nó mày cà quay cả mokai à, oh, vẫn như thương mày, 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 như bông mày, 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 tô mày, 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 พอตุ่มพอจะไปเด็กถือมึงลูกปืนเด้่ยวานสะอย่อยห้อยลูกปืนเนี่ทุกคนแต่กะมันอยู่นะนะตัวหนึ่งโอ้เน่เน่ใส่หัวเรียบร้อยแล้วอืมไล่อะไรได้กระจอนกระแตเลยมันกินไปดักอไปถึงเดี๋ยวทาบึงมาเพิ่นได้ยังหาตัวเพิ่นนะ đấy Dayng cây Đây Boday bunny hoan bunny de hát thôi yên hô hoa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  hát thôi nhưng thôi nè sai phân mưa lắm Ờ lắm hoa hô hô phần, mưa hô Mưa hô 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 đây, hô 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 này hô hô คอยใช้คันไส้กลับใช้พอใช้อืมถ้ายิงก็บ่อยากพอยิงบ่ได้แต่อันนี้อยากเมื่อแล้วมันมาเต็มใกล้ๆรุ่นๆเรียนๆพอต่มาฮอดเฮาทีมงานกะได้เดินทางเมื่อก่อนและยังแตุ่มเฮานี่แหละยัง3-4 5ชีวิต2ยัง6ชีวิตแล้วกับไก่อีกบ่นับบ่นับบ่นับสกินข้าวกับยัง้บัดนี้ เขาก็บไปกินเลยเขาก็บไปกินเลยโอ้ยเขาไปกินหรอเขาไปินหมอเห็นยากันเนาะเห็นว่าเขาอันใดอันกินเขาก็ไปชนเขาเลยนะมาดีก็หอมเขาเมื่อหาโตเดี๋ยวให้กินกินเขาก่อนทุกคนเลยใช่มอนีเราได้ยัางมือนี้ได้กร็หอมเขาเมื่อก่อนเราได้กระหอกหาโตโอ้ได้หาโตพู เกือบเกือบหกได้ไก่น้ำไก่น่ะเกือบตลอดเนาะยิงได้ยิงขึ้นแน่เลยเกือบมันถื่อข um> um> ึ้นเลยพอดีมันยางมาใส่ก่อนอีกข่อยก็ใส่มันเลยถือว่าที่ใสข่อยก่อนถือว่ามันเนาะมือนนี้เนาะแต่ว่าบุษันเห็นนะเขาเอาเมื่อก่อนเลยมันก็คือกระห้องจะนายก็ฝากไปเบิ่งอยู่ซ่องอยในเด้อไปให้เจาะเลยตั้งแต่อันตอนเก็บปุ่นเตียวละโต ฝากไปติดตามรับชมส่องบาลนิวน่พ er um, ี่น so ้องเลยความหมานความช่วยกับยูน้ำพึ่นนี่แหละเบเดี๋ยวทากินข่าก่อนทุกคนกินข่าลาบกระหอบมือนี่ถือว่าอทีมงานแต่ละคนชุเพิินเมื่อหุบข้าหุบยังเมื่อเหมือนเลยนะกับจงจงใหวหน้อยหนึ่ง เขากะเขากินแล้วเขาก็บเผากันเมื oh right? ่อเลยนะเมื่อต่เวงตะเวนชุกคนมื่อนี่มาว่าทุกคนนะกินเข้าบานนี่กินรอกับกินอิ่มแล้วกินรอวะแล้เคือว่าอิ่มแล้วต็งเน็่กนกะอหยักเมื่ออลไออลากหอกกับชาชเป็ดฝนอยากเป็ดกับกัดลเอามาเราทำเลยมันเป็นลูกกระจแล้วนก็ต้องไปเหนเป็นลูกกระจ

ให้ให้เพิ่นเอาแอลกอฮอล์อันตับานดองนะเพิ่นมีรสชาติเลยอืมใ่มันขามซีนาก่อนอืมคบกแหวอยู่ปอกปอกมานังกระบือันเพิ่นบุไดแกอฮอละกอนเฮาจุ่มทันไปบางอย่างก็เด้ เปแบบกระจเริ่มบ้าครับเลยหลับคักบอมแจ้งแล้วตอนบ่ายคือจะวางแรล่นกนะไก่เขาไก่ฟวไก่เขาอีกแ้วบอมเวลาอนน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 นงนนนน่าเลยเป็นเวลานองมันเนาะนนนกนนนนนน มาพอดีไกลเขาได้ยิงกันดักเนาะอิ่มแล้วปะกินข้าวนะเดี๋ยวว่าบบอิ่มบบอิ่มกับโบมีอะไรนะมีเบิร์ตเหรอเดินอะดำนาพี่น้องนะแม่บอกไกลเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเดินทางกลับนะทุกคนนะเดี๋ยวยังได้คลิปนี้วิดีโอนี้เขาจบเพียงเท่านั้นแหละชิมนาพบกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย